สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของ หมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ ที่เฮามาพี่น้องนะครับใกล้แล้วนะครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับบรรยากาศตอนนี้เม็ดใหญ่แล้วพี่น้องครับบรรยากาศดีดีพี่น้องอยู่ที่ ทุ่งนาของไก่น้อยพี่น้อง นะครับ บรรยากาศพี่น้องโอ้ อุดมสมบูรณ์นะครับ เฮามามื้อนี้คือมาเบิ่งความเคลื่อนไหวพี่น้องต้องขยันมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันจะเริ่มงามแล้วพี่น้องเริ่มคือว่า มันจะเหลืองแล้วพี่น้องบรรยากาศนะครับ นะครับเป็นเม็ดแล้วนะครับพี่น้องครับเข่าดีพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องบรรยากาศ ชีวิตผมผมบ่ได้เป็นคนที่ว่า มักเหล้ามักยานะครับพี่น้อง แต่บรรยากาศมันพาไปพี่น้องเฮาก็ต้องเนาะ ผมเกิดจากทงไฮ่ทงนาพี่น้อง เนาะ ผมมาจักหน่อยเอาให้เจ้าที่เจ้าทางไปจักหน่อย มาเด้อแม่น้องที่นี่เอ้ย อุปปกรักษาเนาะ เจ้าเทวดา ชีวิตไก่น้อยบ่เคยมีนะครับ ว่าสิมักเหล้ามักยา แต่ว่าผมมันเป็นคน มักธรรมชาติพี่น้องบรรยากาศมันได้ นะครับ สุดยอดพี่น้อง ความสุขมันก็แค่นี้แหละพี่น้อง หาเงินได้หลายเฮาบ่มีความสุขมันบ่มีประโยชน์หยังพี่น้อง เชื่อผมโลดครับ คุณครับเสียงป่าพี่น้องบรรยากาศ กำลังดีทงไฮ่ทงนา คือจังคำโบราณเพิ่นได้ว่าไว้แหละพี่น้อง คันได้ขี่ช้างงามกางห่มคือพญาพี่น้องเพิ่นว่า ก็อย่าลืมชาวนาผู้ขี่ควายดอกค่อนกา ท่านได้เป็นนายนาอย่าทำตัวให้มาดใหญ่ ท่านได้กินแกงต้มไก่ ก็อย่าลืมก้อยขี้กระป๋อมเด้อพี่น้องมาเนาะ นะครับกำลังสุกเลยพี่น้องเนี่ยกำลังสุกแล้วครับนี่ครับ ให้อีกบ่เกินสี่มื้อห้ามื้อพี่น้องครับเจ้าเสียผู้เฒ่าเสียหารถเกี่ยวแล้วพี่น้อง นะครับบรรยากาศดีซะเหลือเกินคิดฮอดตรงไฮ่ตรงนาคือไกลหน่อยบรรยากาศที่เฮา ที่คนอื่น คนอื่นไม่มีพี่น้องแต่เฮามี ก็ได้มาแบ่งปันความสุขให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้เห็นความเคลื่อนไหวของทุ่งนาของหมอลำไก่น้อยนะครับพี่น้อง พุ่นนะครับสุขงามเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งข้างในกันพี่น้องครับเนาะว่า ความสุขมันสุขได้ส่ำใดพี่น้องเนาะมันไปได้ส่ำใดแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในครับ เอานี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งไกลๆเลยพี่น้องโอ้ยนี่ครับ ครับผมบรรยากาศ พี่น้องครับสุดยอดครับ ตอนนี้ออกร่วงแบบย่างคักเลยพี่น้อง ครับอลังการพี่น้อง ออกคักออกแน่ เลยพี่น้อง นะครับทั้งสองฝั่งนะครับกำลังจะคือตอนนี้คือมีน้ำหนักเต็มที่แล้วพี่น้อง คือกำลังจะเหลืองอลามพี่น้องครับ ตรงที่มันงามพี่น้องโอ้สุดยอดครับ ความสุขของผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ตรงนี้แหละพี่น้องครับเนาะ ตรงที่ อ่า เขางามเป็นว่าเฮ็ดนาก็อยากได้เขาพี่น้องเนาะ เฮ็ดยางก็ได้ให้ได้สวนยางอยากได้น้ำยางดีๆอยากได้ยางมีราคาพี่น้องโอ้สุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศ นะครับ เหลืองอลามนะพี่น้องครับ ครับสุกหมดแล้วครับธงนี้ครับ ธงนี้คือสุกหมดแล้วพี่น้อง ครับโอ้ยพี่น้องเลย อีกบ่เกินนาทีเดียวครับได้เกี่ยวแน่นอนครับมือเกี่ยวเสียพี่น้องเบิ่งเฮา เรื่องอารามเดี๋ยวพาไปเบิ่งธงให้ธงหน้าเฮาอีกด้านในเฮา นะครับพี่น้องเฮา ตรงนี้เป็นบรรยากาศเถียงหน้านะครับพี่น้องครับ นี่นะครับโอ้ สุดยอดพี่น้องครับ มันนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องครับอืม พี่น้องครับบรรยากาศ จะมันดีหลายพี่น้องเบิ่งนะโอ้ แต่ว่าอันนี้ยังบ่แก่ปานใดนะครับนี่ นี่ครับตรงนี้บ่นี่แก่ปานใดพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่า หันเป็นงานนี่คือแก่แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับคือแก่แล้วตรงนี้ครับ เขามันกับบ่พร้อมกันนะพี่น้องเนาะ สุดยอดอือ นะครับพี่น้องสุดยอดอีหลี ดีใจน้ำหมอลำไก่น้อยพี่น้อง ได้แน่นอนพี่น้องเฮา ได้อีหลีครับปีนี้ บรรยากาศผู้เฒ่ามาตัดหญ้าตัวนี้ นะครับอืม โอ้บรรยากาศ อลังการงานสร้างพี่น้อง นี่ครับเฮา เบิ่งห้องพี่น้องโอ้ยเนาะ กลับเข้ามานะครับพี่น้องโอ้บรรยากาศ คิดฮอดอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ คือ กำลัง <coughs> สีออกร่วงแบบนี้แหละครับเขาอยู่บ้านเฮาแต่ ก็ต้องแสดงความ เสียใจในอีพ่ออีแม่โอ้ย ภัยธรรมชาติพี่น้องน้ำมาโอ้เนาะพี่น้อง เดือดตนเพิ่นเอ้า อีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง บรรยากาศมันพาไปผมไม่ได้เป็นคนมักนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้เป็นคนมัก กินเหล้านะพี่น้อง แต่บรรยากาศมันไหนพี่น้อง ฝากถึง เอฟ ซี อย่าบูลลี่กันนะครับพี่น้องเนาะว่า ดีใจน้ำเขาน้ำปลาของหมอลำไก่น้อยพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งตรงไห้ตรงหน้า นะครับพี่น้อง ดีใจน้ำเขาไก่น้อยงามปีนี้ ได้กินร้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องอีกไม่เกินนาทีเดียวได้เกี่ยวแน่นอนครับพี่น้องครับงามหลาย อ่า ขนคิงลุกพี่น้อง อ่ะ ต้องมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับบ่เบิ่งบ่ได้เพราะใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ทุ่งนาหมอลำไก่น้อยครับ ถึงอยู่ที่ใดเราก็สุขได้พี่น้องเพิ่นว่า มีเงินเก้าล้านสิบล้าน ถ้าร่างกายเฮาบ่แข็งบ่แรงพี่น้องก็บ่มีความสุขดอกพี่น้อง ความสุขทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเฮาพี่น้องผมเชื่อครับ นี่ครับเบิ่งพี่น้องโอ้มื้อนี้ครับเบิ่งครับ ทางผู้เฒ่ามันตัดหญ้าเอาเครื่องร่อนมาตัดออกพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ ฝากทุกคนนะครับ <coughs> ที่กำลังทำนะครับพี่น้องครับไก่น้อยขอเป็นกำลังใจให้ ขอเป็นแรงกำลังใจขอเป็นกำลังหนึ่งหนึ่ง ซับสไครบ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งยอดไลค์นะพี่น้องครับ ขอเป็นให้วิทยาทานพี่น้อง นำภูมิใจเสนอที่เฮามีนะครับพี่น้องที่เรามีนะครับ เรามีหยังเฮาก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพื่อเป็นวิทยาทานผู้บางคนนวดผู้บางคนเสริมสวยนะครับผู้บางคนเฮ็ดขายตำบักหุ่งผู้บางคนเฮ็ดสาวโรงงานพี่น้องผมเข้าใจครับ เงินตรงเนี้ยมันเป็นเงินมันเป็นเงินจากอากาศพี่น้องเราต้องไขว่คว้าเราต้องเก็บมาพี่น้องครับเนาะ ตังค์ตรงนี้มันเป็นจากทางอากาศมันมีจริงมันได้จริงพี่น้องผมเชื่อครับ เราเฮ็ดให้ทุกคนเชื่อว่ามันมีจริงมันเฮ็ดได้ พี่น้องต้องเข้าใจต้องเชื่อครับต้อง อย่าท้อนะครับขอให้มีความหวัง นะครับ ขอให้สู้ไป เราทำขึ้นมา บ่ได้มีหยังนะครับไก่น้อยนำใจเสนอมื้อนี้ก็คือทุ่งไร่ทุ่งนาของหมอลำไก่น้อย คิดดีทำดีคิดบวกทำบวกพี่น้อง เฮาสร้างประโยชน์ให้คนอื่นบ่ได้เฮาก็บ่สร้างปัญหาให้ผู้อื่นคือกันพี่น้องผมเชื่อนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว คนที่เข้ามาติดตามคนที่เข้ามาเบิ่งขอให้ กดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ นำคลิปดีๆมาสร้างสรรค์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายขอให้ร่ำรวยเงินทอง ทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ